จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง และหลักที่สี่ ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน เมื่อประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วนะคะ จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยก เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้า และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาเปิดตลับทึบแสง เพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
แป๊บนึงครับ เสียงค่อยจักหน่อยครับ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง เลขที่ออก 912 912 ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง
912 มาแล้วครับผม
เลขที่ออก 912
912 เลขรถ เลขรถไอ้หำหน่อย เลขรถไอ้หำหน่อยสามตัวเลย
ต่อไปนะคะ ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกบอลหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
9012
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง หลักที่สาม และหลักที่หก
หลายเกิน
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง ครั้งสุดท้ายค่ะ
912 ครับผม
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
หน้าที่ละถือ
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก 4 1 1 4 1
411
บ้านเลขที่เฮา
1 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก411รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้ง
444
มีเงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาทค่ะ
ครับรางวัลเลขหน้าครั้งที่สองนะครับก็ออก411
411
ครับครั้งที่หนึ่งก็ออก912
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5
ครับก็เหลือเลขท้ายสามตัวครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3หลักที่5และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1ค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เนื่องจากอุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6นะคะฝาตลับของลูกบอลหมายเลขที่อยู่ภายในได้เปิดออกค่ะขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการขึ้นไปตรวจสอบอุปกรณ์ออกรางวัลในหลักที่6นะคะ ด้วยอำนาจและหน้าที่ของประธานกรรมการออกรางวัลในขณะที่ทำการออกรางวัลหากปรากฏว่าวงล้ออุปกรณ์ออกรางวัลลูกบอลหมายเลขตลับบรรจุลูกบอลหมายเลขชำรุดหรือขัดข้องหรือเห็นว่าจะใช้ออกรางวัลต่อไปไม่ได้ให้เป็นดุลพินิจของท่านประธานกรรมการค่ะ
เอาสะดุดแล้วครับบัดนี้
ไม่ทำไร จะได้ไม่เป็นของที่เป็นของให้เราใช้เลขที่ ท่านประธานกรรมการนะคะให้ใช้ลูกบอลหมายเลขที่ตกลงมาเป็นผลของการออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1นะคะ
เดียว กล้องแบตเบิดบ่
และหลังจากนั้นในส่วนของอุปกรณ์หลักที่6 เจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลหมายเลขมาแสดงใหม่ทั้งหมดค่ะ
ลงเครื่องอยู่ ก็บ่ดับบ่
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่
มีแต่เราเลย
ปิด
1เลขที่ออก
หายเก่าก็ปู
8 5 5
เสียเอก
โอ้
8 5
855
855 ครับเนาะ
เสียเอกค่ะ
5 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก8 5 5
855 ที่ตะเก่า
เสียเอกค่ะ
ใคร
ผมว่าได้ซื้อสองใบนั่นหรอกดี
855 ไม่วัน
ครับ
โอ
55
้
เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ 855ครับเจวัน 255
และหลังจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักที่6จะนำลูกบอลหมายเลขที่บรรจุอยู่ภายใน
บ่รู้ บ่เขา
นำมาออกแสดงให้ประชาชนได้ทราบ ทุกหมายเลขนะคะ
มีเรื่องใดด้วย
ตั้งแต่งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2565 เป็นต้นไป
ข้างหลังก็นั่นดีมากเลย
ผู้ถูกรางวัลสลากดิจิทัลที่เลือกรับเงินรางวัลผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ
855 เขางามๆเด้อปูเอ้ยลูกหลานให้สู่เขา
สามารถเลือกให้โอนเงินรางวัลเข้าบัญชีทุกธนาคารได้แล้วและในอนาคตอันใกล้
งวดนี้ซื้อแค่ห้าชุด ซื้อแค่ห้าชุดเท่านี้
หากผู้ถูกรางวัลที่ยังไม่ได้ทำรายการเลือกรับเงินรางวัลภายในงวด
ดี
เลขไทยมีหนึ่งเก่าแม่เวลาเก่า
นั้นๆ หากพ้น 15 วันไปแล้ว ระบบจะโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีธนาคารของผู้ถูกรางวัลโดยอัตโนมัติ
อันที่เขามาให้ ถ่าย
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับ
มีเตาหกใบ
มีสามใบ
ผู้ซื้อสลากดิจิทัล ให้สามารถรับเงินรางวัลเข้าบัญชีต่างๆได้ทุกธนาคารไม่จำเป็นต้องมีเฉพาะบัญชีธนาคารกรุงไทยที่ผูกไว้เพียงอย่างเดียวค่ะ
ดิจิตอล ได้ โอ้มีแต่เก่าหนึ่งหนึ่งเก่าหนึ่งสอง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอเตือนการนำสิทธิ์สลากดิจิทัลมาขายต่อหรือเกินราคา 80 บาทมีความผิดถูกดำเนินคดีและเปรียบเทียบปรับขอเตือนประชาชนอย่าซื้อสลากดิจิทัลต่อจากผู้อื่นอาจเกิดปัญหาตอนขึ้นรางวัลค่ะและขอให้ประชาชนซื้อสลากดิจิทัลโดยตรงผ่าน
เออไปได้เก็บ 411ที่มาพอดี
มีแล้วบอก
ได้แล้ว 411 คอย
แอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นนะคะ
มาแล้วครับ
โชว์หน่อย
ซึ่งระบบมีความปลอดภัยและสามารถขึ้นเงินรางวัลได้อย่างแน่นอนค่ะ
ตรวจยังไม่เสร็จ 411ค่ะ
411นะครับเนาะเลข
มาแล้วค่ะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวแตกนะครับ
41
ผู้เขาแตกก็411 เลขหน้าสามตัวนะครับเนาะ
แล้ว ราคา
เจ้าหน้าที่อุปกรณ์
จะเป็น แบบพูดง่ายๆก็มีแบบพูด
ในหลักที่ 6นะคะได้นำหมายเลขที่บรรจุไว้ภายในนำมาแสดง
ชุดสีขาวแล้ว
ดูราคาแล้วมาทีนึง
ใหม่ทั้งหมดนะคะ
ครับรางวัลเลขหน้า
ต่อไป
วันที่สองก็ได้
สามตัว 411ครับพี่น้อง
เจ้าหน้าที่จะแสดงลูกบอลหมายเลขว่ามีหมายเลขครบถ้วนถูกต้องหรือไม่
กูคือเห็นมากค่ะคนนี้
ก่อนบรรจุลงตลับพลาสติกที่2 แบบเกลียว
เอาก็
ปล่อยเลย
แล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลทั้ง 6หลัก
ที่เลยบอกว่าเลย
ขอไปค่ะแล้วใส่ลงไปในอุปกรณ์ออกรางวัลครั้งละ1ลูกค่ะ
ไปที่เสีย เด็กเลือด
เริ่มจากหมายเลข1
เสีย
บอกไปเสีย
หมายเลข2
ได้มาแล้ว
หมายเลข3
ลงส่ง ไปใช้ ไปที่ดี รอบ คือการหมุนยากเนาะ ดูเขา
หมายเลข4
เรียกแค่ห้องแห้งละเอียดเลยแมวแมว
ถึกหลายแม่
ร้องธรรมดาห้ามร้องแรงเอาแต่ตะวัน
มีหยุดเธอให้กล่องโต๊ะให้พอแล้วเด้อ
เออ
ไป
9 7 9 7 9
อืม
หมายเลข 5
บ่เห็น สิซื้อบ่
ได้
20ตัว
ได้
โอ้
เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลข1ถึงหมายเลข5ไปแล้วนะคะ
มันก็ซื้อเท่านั้น
เพราะ
ต่อไปจะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันครั้งหนึ่งก่อนค่ะ
ไม่ไหว
อืม
เออขอให้ถูกเด้อ
<laughs>
แม่ได้ค่ะ
ต่อไป
บ่มีค่า
หมายเลข6
สวัสดีค่ะ
มันหมุนบ่ไป
อันที่ว่าเปิดบ่ได้มันหลุดเมื่อกี้นี่
เออ
แม่คนรู้
อันฟ้าเปิดรางวัลเปิด
ฝาเปิดเขาได้ตรวจสอบก่อนนะ
หมายเลข 7
เออก็ตรวจสอบข้างในก็ได้อยู่
และตรวจสอบด่วนปกตินั่น
แล้วพูดตาแล้วไปม้วนเรียกกันสิหา
ก็ไปหมุนเหรียญ
เอาไปมาเสียเองไม่เอาไปไปแน่นอน
แล้วไปม้วนลูกหลานในถือเด้อลูกหลานรอคอย เรียบร้อยเนี่ย
หมายเลข 8
ที่เนี่ย นางรำก็จะได้ฟังได้เบิ่งนางรำ
7017 9019 51
ติด
เราเลขเข้ามา
ออกติดหนึ่งอะปู
อืม
หมายเลข9
บอกใครสองใบละนะ ใครสองใบจะได้ล้าน
และหมายเลข0นะคะ เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องแล้วนะคะจากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เรื่องของพี่น้อง พ่อแม่ถูกว่าสั่นเดินมาสั่น บอกเลขพี่น้อง
ในลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญท่านประธานกรรมการ
โอ้
เสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลัก
หนึ่งเลขท้ายที่สามเป็นตัวเนาะตัวที่สอง
ที่จะใช้ในการออกรางวัลเลขท้าย 3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
ท้ายสามตัวที่สอง
ฟ้าตลับทิกแซนตูด
อืม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3หลักที่4และหลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
ท้ายสามตัวใส่แล้วลอตเตอรี่ไปถูก
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2
ถ้าถูกจะถูก คนหนึ่งเก่ากับ17คนหนึ่งเก่ากับ15ใคร
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
แปด
5 9 3 5 9 3ฟังอีกครั้งนะ
สาม 593
593
คะรางวัลเลขท้าย
ห้า
เอาหาเบิ่งดูบัด
3 ตัวครั้งที่
เก้า
2เลขที่ออก 5 9 3
ตรวจดู ผู้ซื้อบ่ได้93แต่98
เลข
โอ้
เลขรถ
อืม
<laughs> ที่ไปเมื่อนี้
ถึง 395
รางวัลเลขท้าย 3
โอ้
ก็งาม
ตัวออกไปครบแล้ว 2ครั้งนะคะ
ยแต่ 598 มันงามเลย 598
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัว 1 ครั้ง
โอ้บ่ให้งามแหน่
มีเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาทค่ะ
บ่มี19
395ก็ยังไง
อืม
อ่าคือ
ครับเลขท้ายสามตัวก็ออกมาครบทั้งสองครั้งนะครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 5
855กับ593
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3 และหลักที่ 5 ออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ หลักหน่วย
เดี๋ยวมาดึงไม้ดิ
คือผู้แทนภาคประชาชนค่ะนายธานีรัตนปรีชาชัย
มา
นิติกรปฏิบัติการกรมป่าไม้ และหลักสิบคือผู้แทนกระทรวงการคลัง
มัน
นางสาววันดีเจริญประวัตินักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการพิเศษสำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงการคลังค่ะ
ศูนย์กับเก้าศูนย์เลย 9 7 0
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว
โอ้ย
1
14
14
14
เต็มเต็ม 14
ได้นะคะ
เลขรถ
2565
เลขรถ
1 4
นี่ดิ 14เลขรถ14มาแล้วน้ำหมักเสียเอก
รางวัลเลขท้าย
เราก็ได้
กี่ดี
3 ตัวรางวัลเลขท้าย 2 ตัว
ปูบอกฝากไปให้ค่ะข้าง
เนี่ย 14เนี่ยเลขรถเสียเอกกี่ดี
พร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย 2ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
ป้า ไปเอาเรื่องหาคักเนี่ย
ลำดับต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่
14 มาแล้ว 14
1 มีเงินรางวัลรางวัลละ6 ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่
หนึ่งสี่
1 มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ
เลขปูหนึ่งหา
014มาแล้วพี่น้อง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหมื่นนะคะ
014เจวันนี่แหละ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นใหม่
เลขรถเฮียลำโพงนะครับเนาะ คันเดเฮียลำโพงเนี่ยออกตลอดเลยครับ
ได้หมายเลข6ค่ะกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยเป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
เสียเอกได้แล้ว100,000ห้องทองแล้วพี่น้อง
พันตำรวจเอกชัยวัฒน์ศรีอัศวะอมร
เลขรถ 6241 นะครับเนาะที่บอกไว้
รองผู้บังคับการกองร้องทุกข์สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ
เออแม่เกิดมาดีใจเมื่อว่าสิเป็นหยังว่า
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
หนึ่งน่าเหรองามแล้วเนาะ
ว่าอายุปู่คือบอกเสียเอกได้แล้ว <laughs> จัดแต่ก่อนหมู่เลยเลขรถ
ปวดแม่คอย19
รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 ธันวาคม
70
2565 เลขที่ออก
8 4 6
845 093
93
ทะเบียนรถเสียเอง
เลขรถครับผมเลขรถเยี่ยมไปเยอะ
0
เลขรถเลขรถ
ธันวาคม 2565
พานางล่ำไปเห็นมาบอกแล้ว
90
8 4
พานางล่ำไปเห็นบอกแล้ว93เนี่ย 93 เต็มเต็มพี่น้อง
ที่รางวัลที่ 1 มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 จำนวน
พศ
2
63
พศครบรอบองค์ปูชีพขาว
รางวัล เลขที่ถูกรางวัลคือ
93
63 93
เพิ่นทักมา
เต็มเต็มพี่น้อง 093พี่น้อง
8450932
โอ้ย
สาธุสาธุพี่น้อง
8450992และ
FC ครับผม
845
พี่น้องพานางล่ำไปล่ำออกอีหลี93ครับผมทะเบียนรถที่ว่าแกลำโพงกะบอก FC อยู่เนาะครับเนาะ แก่ลำโพงหมู่บ้านนะครับเนาะ 6241 นะครับ รถเสี่ยเอกสองคันออกหมดเลยพี่น้อง สาธุ สาธุ บารมีปู่ตาปู่ชีปะขาวดีครับผม ได้เต็มๆ ครับพี่น้อง งวดนี้ โอ้ สาธุ สาธุ สาธุครับผม